ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาซ่อมแบตเตอรี่นะครับ ที่เราใช้กันขอบนะครับเพื่อนๆนะครับตระกูล MK 5017 ในตำนานนะครับ ใช้แบต3โวลต์นะครับ5วัตต์ตัวนี้จะทนมากเลยครับ ผมใช้มานานแล้วครับเพื่อนๆ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จนะครับ คือพอเรา ใช้นานๆนะครับตัวชาร์จตัวนี้นะครับ อาการของเขานะครับเสียบเข้าไปนะครับ มันจะหลวมนะครับรูตรงนี้นะครับจะหลวมเขาเป็นทองแดงนะครับ ใช้นานๆรูเขาจะขยายนะครับ พอเราเสียบชาร์จแล้วเขาจะหลวม ทำให้รำคาญใจมากเลยครับผมก็เลยทำการนะครับ modify นะครับเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆให้ใช้กันยาวๆลืมๆเลยนะครับ โดย ผมไปหา แจ็คนะครับเพื่อนๆนะครับแบบนี้นะครับ มาเปลี่ยนแทนของเก่านะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ ถ้าไม่มีก็ ลองไปซื้อนะครับตัวไม่กี่ตังค์นะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้ามีวงจรอยู่ที่บ้านนะครับพวกกล่องจานดาวเทียมนะครับ กล่อง วงจรอะไรก็ได้ที่ว่าใช้ไฟ DC นะครับ ของเขาจะมีตัวนี้เพื่อนๆก็ไปถอดมานะครับ ส่วนผมถอดมาจากแผงวงจรเก่าของ ไอ้กล่องจานดาวเทียมเก่าๆนะครับเพื่อนๆนะครับเอามาใช้ นะครับ เพื่อนๆก็ทำการนะครับ ทำการบากล่องนะครับเพื่อน บากล่องนะครับตรงท้ายนะครับนี่ครับ อย่าให้ขาดนะครับบ่าล่อง แล้วก็ เอาใส่ลงไปให้มันพอดีร่องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เอากาว เป็นกาวแท่งนะครับ หยอดลงไปแล้วก็จะกดลงไปจัดทรงให้พอดีให้สวยงามนะครับ ส่วนวงจรก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ของเขาก็ที่แผงวงจรเขาจะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆก็ จำไม่ถูกสายเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมบากร่องนะครับใส่ลงไป นะครับ เขาจะเกินมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ รับรองได้ครับ ชาร์จเข้าดีแล้วก็ทนมากๆครับเพื่อนๆ ส่วนร่องนี้เพื่อนๆก็ใช้ใบเลื่อยนะครับเป็นใบเลื่อย ตัดนะครับ เทียบดูแล้วก็ค่อยๆตัดลงไป นะครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมทำการประกอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ กำลังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ประกอบ ให้เรียบร้อยแล้วก็จะไป test ลองชาร์จดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆทำเสร็จนะครับ ชาร์จ เข้าปกตินะครับ ลองเปิดนะครับเพื่อนๆแรงมากครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ